เอ๊ะอันนี้อันนี้ผมแก๊สไฟใส่เสื้อแก๊สไฟล้วนเลยไง
ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เซ็ตแก๊สมาใส่เซ็ตฆ่าคนเลย
เหรอ
ใช่ เราเราก็ใส่เซ็ตฆ่าคน
อืม
ฆ่าโบบาโบบาเลยจ้ะ
บอกว่าบอกว่า
ใช่จ้ะ
ในทีมแคปยัง อยากเห็นคะแนนคนแอบลงได้
โอ้โห
คนแอบลงดันเฉย
เดี๋ยวถ่ายมาด้วย
บรรทัดที่สองน้อยกว่าพี่ป๊อปพันเดียวเอง แต่บรรทัดแรกอะน้อยกว่าทุกคน
คืออะไรครับน่ะ
อืม
ทำไมได้หมื่นหกวะ โกงเหรอ
ไม่รู้
เขาเขาได้จากโบนัสไอ้นี่ไงลงลงดะไอ้ลงลงดันเปล่าแต่ผมได้เท่าไหร่ไม่รู้ดิลืมแคปลืมดูอ่ะ
Due to your glorious contribution to our war effort
ตายละ แต่คุณ คุณเจคุณเจมส์ เล่นน้อยกว่าเราเยอะเลยนะโอ้ยตายไปสองเลยเหรอน็อกดาวน์สิบ
over
ทำไมคนแชร์ก่อให้ฉันเยอะจังวะ
กิวแบบ
ไม่รู้แชร์ทำไมอ่ะ ไม่กลัวโดนปล้นเหรอ
ผมก็แชร์ให้เข้าไปดูเฉยๆอะแชร์ให้คนในกิวเข้าไปดูเฉย
หรือ
เข้าทำไมอ่ะ ไปปล้นเหรอ
ลองไปดูเกาะอิงไหมเกาะอิงเป็นแบบธีมเวทมนต์
ปีเวน
แบบ
ๆใช่เห
มนต์
บูชายันบูชายัน
รอไหนเดี๋ยว
บูชายัน
อยากเข้าไปดู
ผู้ชาย
ด้วย
เดี๋ยวนะมีผู้ชายยันด้วย
อืม ใช่ใช่ตรงตรงขวาบนน่ะ
อะไรครับ อะไรครับเนี่ย อะไรของเขาครับหน้า
มีที่บูชายันผู้ชายด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วผู้หญิงอ่ะ
ก่อนอื่นก่อนอื่นก็ต้องตัดไข่เขาก่อนก็โยนเข้ากองเพลิงแล้วก็บูชายัน
อืม
เริ่ม
ฮะ
คน
การบูชายัน
หมกมุ่นนะเราอ่ะอะไรก็ไข่อย่างเดียวเลยอ่ะ
มา
อืม สงสัยจะหิวข้าว
ต้องต้องให้ลุงเจตมาฟังอ่ะ
อืม
<laughs>
ชอบเลยใช่ไหมลุงเจตเนี่ยฮะ
แล้วลุงเจตจะเสียว
ชอบเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ลุงเจตชอบแบบเนี้ย
จริงเหรอ
อ๋อ
อืมลุงเจตชอบไปอีกไข่
ชอบเหลือเกิน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
นั่นน่ะสิ
เออลุงเจตชอบไปอิงหยิกไข่
อิงก็ชอบอิงก็ชอบ
ตั้งตั้งแต่สยามแล้วตั้งแต่สยามแล้วอิงขู่ว่าเจ็บแม่
อิงก็ชอบ
มีคู่เลยนะ
นินทาข้ามห้องครับ นินทาข้ามห้องครับตอนนี้
โคตรหามีคู่ด้วย
อิงขู่ไงว่าอย่าแกล้งอิงเยอะเดี๋ยวจะหยิกไข่แม่งเลยก็ยังแกล้งอยู่ดี
อืม ตามนั้นแหละฮะ ไม่มีประโยชน์อะไรกับคนคนนั้นครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เดี๋ยวมีแก๊ปคาร์มีแก๊ปเลดี้เลยด้วย สำหรับผู้หญิง คนขับเป็นผู้หญิง คนซ้อนก็เป็นผู้หญิง
ก็ดีนะ
อืม
ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ปลอดภัยทั้งคนขับทั้งคนนั่ง
ใช่
คือแบบก็อย่างน้อยก็อะ สู้กันได้แหละอะอืม
<laughs> ซื้อได้
เอ้าก็จะเกิดอะไรเกิดขึ้นถูกไหมอย่างน้อยก็สู้กันเองได้อะ
เออ
ไอ้เหี้ยกับผู้ชายสู้อะไรได้กูถามแค่นี้
เออใช่ใช่
เออ
พอซื้อกันบ้างเลย
เอออันอันนี้สู้กันได้อันนู้นสู้กันไม่ได้นะจ๊ะตายห่าอย่างเดียวกูเห็น
แต่
เออตายอย่างเกลียด สู้อะไรกับผู้ชาย เอานิ้วจิ้มตาก็ไม่ตาย
มาผม ผมย้ายเกาะมาหมาดล็อกดีกว่าเราจะอยู่ยาว
เอาชัวร์เลยใช่ไหมนะแกต้องใส่ของยัดให้เต็มเลยนะเดี๋ยวไม่คุ้มนะ
ยาวแน่นอนพี่ป๊อปจริงว่าจะอยู่ถึงแคนแคนแชมเปี้ยนอ่ะ
ฮะทำไมอะ
จะซื้อ แบทเทิลเมาส์เลย
แล้วก็จะย้ายไปส้มกันเหรอ
ไม่เราอยู่เขียว
ค่อยอยาก มีใครไปอยู่ต้มบ้างยังอ่ะนอกจากบัลลังก์
อ้าว
แล้วส้มกากกระจายตอนเนี้ย
อืมถ้าจะย้ายไปเท่ๆกันน่ะเขียว
เขียวอย่างรออ่ะ
เออย้ายไปเขียวดีกว่า
เขียววันได้หมูอ่ะ ดูเดือดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสองเดือนหน้าเขียวน่าจะนำอยู่อ่ะ
นำอยู่แล้ว
เขียวดุเดือดมาก
เขียวไม่ยอมหรอกแล้วเขียวตีขาวอ่ะช่วงเนี้ยโอ้ยยังดุยังเถื่อน
แล้วมันเมืองมันติดกันด้วยมันบวกกัน
โอ้บวกกันทั้งวันทั้งคืนตรงนั้นน่ะส้มนี่คือแบบกระจิบกระจ้อยไปเลย อะไรก่อน ส้มมันนั่นคืออะไร
เอาไงเดียนานๆมันได้ย้ายทีได้เป็นปีเลยเนี่ยอันนี้ย้ายมา
โอ้ไม่ไม่มันไม่ได้ให้ย้ายถ้าไม่มีอีเวนต์พิเศษอะไรอ่ะถ้าไม่มีอัปเดตอะไรเป็นพิเศษมันไม่ได้ให้ย้ายเลยนะ
ใช่
มันไม่
ตอนแรกอะผมอยู่หมาดล็อกแล้วมันมีไออาวารอนอะผมก็เลยย้ายไปเทสฟอร์ด
มัน อืม
เลยย้ายกลับมาหมาดล็อกอีกอ่าก็ได้
มัน มันแค่ให้ย้ายช่วงนี้เองนะแบบมันมีเอออัปเดตพิเศษอัปเดตแบบเปลี่ยน map map เลยอ่ะ มันเลยถึงให้ย้ายธรรมดาไม่มีหรอกได้ย้ายอ่ะหาทำ
ใช่ ใช่แล้วบิดวอตหรือหมาดล็อกดีเอ่ย
เออ
คนนี้ช่วยตัดสินใจหน่อยเด็ก คิดว่าไง
อยู่ฟ้าแหละฟ้าไม่ก็ต้ม เกาะส่วนตัวนะ
ฟ้าเนาะ ใช่
อืม
อืมหมาล็อกละงบแม่ง
ฟ้า
แกขนของให้เต็มก่อนนะเออให้คุ้มนะเว้ย
ผม ผมไม่มีอะไรแล้วมันเทสฟอร์ดผมไม่ได้เล่นเลยตอนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาของอัดไปให้เต็มอ่ะเหรียญทองอะไรที่มันย้ายไม่ได้อ่ะเข้าใจไปได้เออสมมุติว่าคนจะย้ายเข้าคาริออนแบบก็อัดของให้เต็มบ้านน่ะ แล้วก็มุบเข้าไป
อ๋อ
black market ทีเดียวเลยให้คุ้มๆหน่อยไหนๆก็ย้ายแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยนี่แกย้ายไปบ้านนู้นน่ะไอของวัตถุดิบอะไรอ่ะ ของทำหินทำอะไรอ่ะก็ใส่เข้าไปให้หมดเอ้ยทำหนังอ่ะใส่เข้าไปเยอะๆไปครับที่นั่นรีเทเลตถูกไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องคิดแบบทีเดียวอ่ะเยอะๆดึ้มไปเลยย้ายแล้วย้ายมันย้ายไปได้หมดเลยไง
อ๋อ
เอาแล้วเอาเต็มเต็มครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวขาดทุนเนี่ยว่าจะเอาย้ายสักสองเกาะเข้าคาริออนอยู่คิดอยู่ ก่อนสิบเจ็ดเมษา
เอาแบบว่ากล่องแน่นๆทุกบ้าน
เออแบบโอ้ยเป็นล้านอ่ะเพราะว่ามีบ้านอยู่ไงเออ มีบ้านอยู่นั่น
อืมไปดูแท่นบูชาผู้ชายคุณอิงก่อน
คือแบบเข้าคาริออนก็ยากอะตอนเนี้ย ก็เลยนั่นแหละคิดอยู่
ขวาบนนะขวาบน
ห้องขวาบนด้วยอะ
อืมบูชายัญ
ขึ้นไปก็โดนบูชายันเลยทีนี้
<laughs>
เอาก็อยากไปดูเนาะ
จะมีเต็นท์สีดำสำหรับแม่มดอาศัยอยู่
ชอบใจครับเป็นคนชอบ
นี่นะ <coughs>
ตีมมอร์กาน่า บูชายัญ
หนีก่อนเดี๋ยวคุณอิงมา
อะไรดูแล้วเหรอ
นี่ไงแคปไว้ให้ดูแล้ว
โดนจับบูชายันเฉย
เป็นไงล่ะ บูชายัญไหม
ติดคอกันเลยทีเดียว
มีหัวกะโหลกแมมมอสด้วย แล้วก็หม้อต้มไข่เห็นไหมขาหมูรออยู่
พร้อมกินใช่ไหม
พร้อมเป็นของพี่แล้วหรือยังวะงี้
โอ้ my god มีกรงด้วยคงคุก
โซ่แส้กุญแจมือเทียนอะไรพร้อมยัง
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอาเทียนด้วยไหมเหรอ
อืม เหมือนจะมีคนชอบ
คุณอิงไปเห็นบ้านผมเนี่ย
ค่อยไปดู
ตีเมทครับไปตีเมทครับใคร
หลังเซิร์ฟเปิด
ครับ
อะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ
แล้วนนไง
ลืมเลย
งึมงำอยู่
ถามว่าใครว่างถามว่าใครว่างบ้างไปตีเมทกันไหม
<laughs>
เดี๋ยวไปตีดิเซิร์ฟเปิดก่อนเซิร์ฟเปิดกูก็ต้องจ่ายภาษีอีกเห็นไหมงานกูเยอะอ่ะ
ตีเมตร
ไปชวนอาเจดนะเจดอยากตีมันเซียนอยู่
ไม่วันเที่ยงผมจะตีพอดีพี่ก็โทรมาตามพอดีงานเข้า
จบแล้ว
เลยไม่ได้ไปตี
ไปตีทำแต้มได้แล้วเราอ่ะ
ใช่ครับผมถึงชวนไปตีนี่
ลองแล้วก็แคปรูปมาเราให้อยู่แล้วตัวละแสน ตีได้เลยกะ
เออทำไมพี่ป้อมไม่แคปรูปอ่ะแคปยัง
ตีเมดอะ
แคปอะไรเหรอ
ตีเมด
ว่าเมื่อกี้ตีคน
อะไร
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปแบบ เราจะไม่เข้าประตูดำเราจะเข้าประตูอวารอน
อยากลงดันอวารอนด้วย
ตีเมดอะไร
ไม่เดี๋ยวคือเข้าประตูอวารอนทะลุ map ดำโดนแบบดำ map ไหนที่ว่าไม่ใช่ของเราเราก็ตีเลย
ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ได้ทะลุแมปดำเอา
เลิศจัง
แล้วเราก็ไปนี่ไงใส่ tier ห้าสี่ tier ห้าก็พอไงไปเล่นอ่ะ
แล้วก็ถ้าทำแบบนั้นไมโครก็หายใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่นะถ้ารูหนอนมันไม่หาย
ก็ ไม่หาย
ถ้าทะลุรูหนอนอ่ะมันไม่หายไง
ถึงพาเข้าประตูอวารอน
ถ้าเราไม่ออก portal อ่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ
ถ้าไม่ออก portal ไม่หาย
เออน่าสนใจน่าสนใจ
ถ้าสนใจก็ต้องไปแล้วแหละ ก็คือแบบตะลุยไปเลย เจอใครก็เล่น
คือเน็ตเราก็ใส่ไปแค่พอดีพอดีอ่ะสักทีห้าพอ
ไปแก๊สด้วย ไปแก๊สด้วย
คือเรา
ใช่ไปพร้อมแตก
ยังไงเราโดนยังไงเราโดนถ้าเขาเห็นเราเราโดนลุมถึงแน่
เราไปกันเยอะมันก็ลุมยังไงอ่ะ
พร้อมแตก พร้อม ไม่แล้วก็แบบเราก็มีบ้าง
ขี่ ขี่วัวสามถึกๆไป
เราต้องเอานี่ไงเจ๊เราต้องเอาแบบเราที่เราได้ เราที่เราไม่ต้องเสียเยอะ
ก็เราไม่เสียเยอะไง
ใส่ tier ห้า tier หกไปก็พอห้าพอพอ
ไม่เหลือยี่สิบห้าวิแล้ว
เดี๋ยว
ลดมา
เดี๋ยวธนูไป
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อะไร
แต่แก๊งเกอร์ไปสามเอ็มเลยเหรอ คุยในหลังเซิร์ฟเปิดสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไป map แดงกันนะ เปิดธงกัน
โอ้ย ในมันหลอกแชท ในมันหลอกแชทดิดพันหนาเขาได้โบนัสเป็นเจ็ดหมื่นเลยพี่ป๊อป
เขาตีกันเขาเขาตี
คืออะไรก่อน
มันหลับ
กันทุกวันไงเขาตีเดือดเขาไปกับกับพันแล้วว่าไปกันเยอะแกก็ไปกับพันดิอิง
มันหลับมันนอนกันบ้างหรือเปล่าพวกนั้น
ไม่มันมีหลายกะไงมันคนทั่วโลกอ่ะของเรากิวเราเราก็อยู่หลาย time zone นะ
คนละเจ็ดหมื่นใหญ่คุณยิงเนี่ยสองสองอันมันคนเดียวได้ไปตั้งเก้าหมื่น
<coughs> แต่ว่าตอนที่ผมมาเล่นแมปแดงก็คือไปกับพวกอาร์คนะอยู่ที่อาร์ค
เจ็ดหมื่นน่ะ
เจ็ดมือแล้วยังมีแถมอีกสองหมื่นห้าไปเนี่ยโอ้โห
อืม
คนเดียวเป็น
แล้วเขาไปเหรอเขาไปทางแบบเป็นพันเราเลยไง
โอ้โหอันนี้มันขยันตีเกินขยันตีมาก
แบบ แบบสนุกสนุกกว่าเซิร์กแล้วอะตอนเนี้ยเซิร์กแบบ
เออ
ขี้ไก่ไปเลยอะเซิร์กอะขี้ไก่
เซิร์ฟง่อยอ่ะเซิร์ฟตอนนี้เป็นง่อยไปแล้วเซิร์ฟอะ
เซิร์กแค่ตามหน้าที่เฉยๆตอนเนี้ย ทำไปอย่างนั้นแหละ
ดูดิมันไปมันมันยึดแมปแดงไปตั้งร้อยสิบห้า
อืม แต่สีเขียวก็แบบว่าโอ้ยเล่นเป็นงานมากอะสีเขียวอะ เป็นงานแบบแบบรู้เลยแบบไม่ต้องมานั่งบอกอะ พอเห็นเห็นคนตีอีกอันเนี่ยเขาก็ตีอีกอันเลยอะไรเงี้ยอีป้อมเลย
ขนาดยศคินแมน
งง แต่ของฟ้านี่ยังต้องอันนี้อยู่เลย
โบนัสแรงได้ห้าเปอร์เซ็นต์เอง
เราส่วนร่วมน้อยเปล่า
เกินไอ้พวกนี้ อยากเป็นคินวูแมนแล้วล่ะ จะได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ดุเดือดกว่าเราอีก
แน่นอนอยู่แล้ว
<coughs> มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมแบบว่าวิ่งอยู่ดีๆบั๊กบั๊กเสียงแบบเวลาเราขี่มาแล้วมันไม่มีเสียงรองเท้าวิ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าอิงไม่ได้เปิดเสียงเกม
ไม่รู้อ่ะ เราเปิด
อ๋อไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
แต่ไม่เป็น ได้ยินเสียงรอบข้างตลอด
<coughs> เฉพาะเสียงขี่ม้าของเราอะครับแบบไม่ได้ยินเสียงเท้ามัน
ก็ดีแล้วนะถ้าไม่ได้ยินเสียงของเราจะได้ไม่สับสนกับอันอื่นไม่ใช่หรอ
เงาผมหลอนๆกลัวๆ
ไม่ได้ยินของตัวเองอะถูกแล้วได้ยินของคนอื่นเลยไงพอฟังก็รู้เลยว่าเป็นของคนอื่นอะก็น่าจะดีกว่านะ
อืมคุณอิงต้องเปิดนะแบบคือบางทีชื่อมันไม่ขึ้นหน้าจอแต่ถ้ามันตีมอนอะไรหรืออะไรอยู่ใกล้ๆเราอ่ะมันได้ยินเสียงด้วยนะ
แต่เสียงมันได้ยินน่ะ เราไปฆ่าคนน่ะ
ใช่เวลามันมันยิงธนูอยู่เงี้ยแต่เรามองไม่เห็นชื่อมันอ่ะชัดเลยแม่งอยู่ใกล้ๆเรา
แบบดำ มันต้องวิ่ง
ฉันผู้เปิด YouTube ฟังเพลง
เรียบ เรียบร้อย ตายอย่างเขียด
โดนเตาะแน่นอน
ตายเลยจ้า
นี่ฉันยังไม่ได้เข้าไปแก๊สเลยเนี่ยฉันจะเริ่มแก๊สบ้างแล้วตัวนี้อ่ะ
ไม่เจ๊พาลงดันก่อน
อืม อืมคอนเทนต์เยอะเหลือเกิน
พอพอจะไปแก๊สลงดันพอจะไปแก๊สตีธง
เออ เออคอนเทนต์กูเยอะมากเลยว่าไงแต่ยีน
ว่าเข้ามาส่อง
ส่องอะไรฮะ
ส่องเจ๊อังไง
เอาแกได้เล่นหรือยังอันใหม่ธงอ่ะ
ยังเลยเข้าไปแต่ยังไม่ได้ลองเล่นเลย
เอ้ามันไม่เล่น สนุกกระตายโอ้โหตกข่าว
เซิร์ฟแล้ว
โอ้ตายแล้ว วันอื่นดิตอนเลิกไอ้ตอนเซิร์ฟเปิดดิโอ้โหเขาเล่นกันมันจะตาย
ทำไมสู้กันน่ะเหรอ
สนุกสนานเอ้าแน่นอน
ตีธงตีป้อมธงอ่ะ
ทั้งตีป้อมทั้งตีกันเองก็ได้แต้มหมดอ่ะแล้ว map ฟ้า map เหลืองของไม่ตก ฟัดกันยับอ่ะบอกเลยเซิร์ฟย่อมย่อม map แดงก็ได้ เนี่ย สนุกดีมันดี
แบบแรงนี่ของตก
แล้วไปเล่นกับเขาก็ได้ใช่ map แดงของตกแล้วก็ไปเล่นกับใครก็ได้ด้วยแบบไปแจมตรงไหนช่วยสีตัวเอง
แล้วมันให้เลือกสียังไงอ่ะ หรือแค่รับธงก็ได้เลยเหรอ
เลือกสิ ก็ใช่ แต่คือว่ามันก็
ก็ได้สีเลย
มันก็มันก็เลือกแบบ สีใดสีหนึ่งของเดือนนั้นๆไม่งั้นเราจะไม่ได้ของรางวัลน่ะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นสีอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ของรางวัลประจำเดือนน่ะ ของกล่องรางวัลประจำเดือนน่ะมันจะไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีมันก็เปลี่ยนได้แหละ อะไรแบบนั้น
อืม
ก็มันมีสัตว์
แต่ไม่ชัวร์ว่ายศจะหายหรือเปล่า
ไม่ชัวร์เพราะว่าตอนนี้เรายังเห็นยศอยู่ แล้วก็สัตว์ขี่ tier แปดอะไรอย่างเงี้ย แลกกับธง ก็อยากได้อยู่ เขาก็ไฟกันสนุกสนาน
ใส่แบบ
เดี๋ยว
จัดเต็มสู้ได้
แล้วก็เฮลเกตก็เปลี่ยนเป็นสองสองห้าห้าแล้วก็สิบสิบ ตรงนี้ดูเดือด
อ้าว อ๋อ มีสิบสิบแล้วเหรอ
มีสิบสิบแล้วสองสองห้าห้าสี่สิบแต่ตอนช่วงนี้คนเล่นธงกันเยอะมากกว่า มันไม่มันไม่ควรมาพร้อมกันอ่ะจริงๆ ไอเฮลเกตกับไอเนี่ย แต่คนเล่นก็มีเฮลเกตอ่ะ แต่ตอนนี้คนเล่นธงกันทั้งเมืองอ่ะสนุกกว่าซีซีเยอะ คือแบบมันไม่ต้องนั่งจัดตี้ไม่ต้องบิ้วอะไรใครจะใส่บิ้วอะไรก็ได้ แล้วมันมีโต๊ะซ่อมให้ด้วยตรงนั้นน่ะ
ฮัลโหลครับ
ตรงป้อมอ่ะ ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับบริจาคเข้ากิวครับ
พิมพ์ไว้เลยครับขอบคุณครับ
ของไปของคนครับมีของมีของผมกับของก๊อตนะครับ
ผมไม่รู้เลยครับชื่อใครคนไหนครับเออ
นี่ผม ผมพิมพ์ให้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม นั่นแหละแต่มันจริงมันดูได้ด้วยนะเนี่ยได้ยินแกกด เอ็ม เนี่ยดูดิ เลือกตรงนี้เป็น Faction Warframe ใช่ไหม มันก็จะรู้เลยว่า
อ่า
ธงไหนตีไหนตีกันอยู่อ่ะ แล้วก็เราซูมเข้าไปดูได้เนี่ยเนี่ยมันกำลังเป็นกากบาทเราวิ่งไปได้เลยเนี่ยไปแจมกับเขาได้เลยสีเราจะอยู่ตรงนั้น
เนาะ อันนี้คือ
ไม่ไปแจมได้เลย
ธงอะเหรอ
เออแล้วนี่ดูดิแล้ว
โอ้โหโหโห
map มันเพิ่มมาสามสิบเจ็ด map อะตีกันให้ชิบหายเนี่ย เนี่ยดูดิเขียวตีถึงหน้าบ้านส้มแล้ว
แมปใหม่เพิ่มมาโอ้โห
เยอะสนุกจะตายบอกเลยเนี่ยพลาดแล้วแก
เอ้ายีนไม่รู้เรื่องเหรอ
เนี่ยลองเปิดดู
ไม่รู้สิ
โอ้มันจริงอันนี้มันจริง
โอ้ ไม่ค่อยได้เข้าเกมมาเลยเนี่ยพอจะเข้ามาปุ๊บใช่ไหม
แก้ว
พรีเมียมเราหมดแล้วเข้าเกมไม่ได้ต้องรอคิว
แล้วแล้วก็ แล้วก็เขาเขาให้นี่ย้ายเกาะได้หนึ่งครั้ง ย้ายเกาะได้นะหนึ่งครั้ง ก่อนวันที่สิบเจ็ดเมษายนมูฟได้ทั้งเกาะเลย มูฟของได้ด้วยข้างในอ่ะ มูฟฟรีหนึ่งครั้ง อย่าลืมไม่ใช้สิทธิ์นะจ๊ะ แต่มันจริง
มูฟเกาะไปแต่ก็มูฟกล่องไปไม่ได้อะดิ
มูฟได้หมดเลยมูฟได้หมดเลยเอากล่องเมืองแกก็เอาของเข้าเกาะสิแล้วก็มูฟเข้าไปไง
กล่องเมืองอะ ไม่คือเราเสียเราเราเสียดายสล็อตที่เราซื้อ
เอ้ามันก็เก็บไว้ใช้ได้ไง
แต่มันไม่ค่อยได้ใช้อะสิ
เออ
ก็ต้องไปเมืองใหม่ก็ต้องซื้อซื้อสล็อตใหม่
เอาแกก็ใช้ในบ้านไงแกก็ทำบ้านกิวดิ บ้านกิวมันมีกล่องตรงกลางใหญ่กว่าอีกบ้านกิวก็ย้ายได้ด้วยเนี่ย ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเซิร์ฟจะปิดแล้ว
ก็ตอนเซิร์ฟเปิดนู่นน่ะ
ตัวตัวเจ๊อังอ่ะได้คืนมาหรือยังอ่ะ
นี่ไงเล่นอีกตัวหนึ่งอยู่
อ๋อตัวนี้เหรอ
ได้มาแล้วตัวนู้นได้แล้วแต่อีกอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้
ไปเดียวกันใช่ไหม
อีกตัวหนึ่งไม่รู้โดนถาวรไปหรือเปล่าหรือไงไม่รู้แต่เดี๋ยวคอยคุยกับเขาก่อนเพราะมันเป็น
ตัวหลักอ่ะ
ความผิดที่แบบมันไม่ใช่อ่ะเออก็ต้องขอขอร้องเขาดู อะไรเบอร์นั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวผมมานะครับเซิร์ฟเปิดเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
เซิร์ฟก็จะปิดแล้ว ตอนนี้ไปไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่นี่
ปิดไมค์ปิดเสียงไปแล้ว
กินข้าวมั้งอยู่บ้านนี่ อุ้ยแต่สนุกแบบเนี้ยมันมาก เล่นแล้วแบบ ติดใจแหละทุกคน เอ ซี อง เอ ซี อี ก็มีให้เล่น ลงดันลงอะไรเยอะแยะ พลาดอะไรไปยิน
อืม
เนี่ยแพทนี้ดีจริงๆมันจริงๆบางทีแบบหมอบหมอบสองสีหมอบใหญ่เจอกันอย่างเงี้ยโอ้เป็นวอลแบบใหญ่โตเลยสนุกชิบหาย
อ๋อ
มันมากแล้วเราแบบ
แต่ว่าจะเข้าไปเล่นอยู่
ไปแจมได้แบบเข้าวงไปเลย
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปหาตังค์ซื้อพรีเมียมก่อนแล้วเนี่ย
ไม่ต้อง ก็หาสิ
พรีเมียมหมดแล้ว
ธงก็ได้แป๊บเดียวก็ได้มาล้านหนึ่งแล้ว
ใช่ แป๊บเดียว ไปฆ่าคนก็ได้ได้ธงฆ่าธงอ่ะได้แต้มด้วย
อืม
ฆ่าหนึ่งหนึ่งเงี้ยได้สองร้อยกว่าแต้มเนี่ย ต่อคนอ่ะ แต่
เหรอ
มีเพื่อนแจมก็ได้น้อยหน่อยแค่นั้นเอง ดีอยู่ไปนั่งไล่ฆ่าเองได้เลย
โอ้ย
แล้วยิ่งใกล้แบบไกลเมืองเงี้ย ยิ่งได้แต้มเยอะแล้วยิ่งยศสูงก็ยิ่งได้เยอะ
แล้วเจ๊อังรู้ไหมว่าที่ยังกดอ่า shift แล้วก็ F อ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของธงอ่ะเจ๊อังรู้ไหมมันมาจากไหน
มันเป็นอันใหม่ไงจริงๆมันอยู่ตรงนี้ มันน่าจะต้องแก้แหละเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นอันนี้โชว์อันนี้เนี่ย
ไม่ดูดูเอออ๋อนี่เหรอ
พอชิป F มันจะเป็นอันนี้เนี่ย ถูกไหม
ใช่แล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอ่ะ ว่าเออเราไปเล่นธงไหนแล้วเราจะได้
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของโลก ของโลกนี้ไงตอนนี้ก็คือตอนเนี้ยสีสีม่วงมันกากสุดมันก็เลยได้ ไอ้แต้มเยอะสุด เพราะว่ามันกากสุดไม่เห็นเหรอ
อ๋อเหรอ <laughs> กากสุดเหรอ
อ้าวก็เนี่ยอ่ะแกดูแกดูนี่แกดูนี่นี่นี่
อ๋อนึกว่าเก่งสุด
ดูอันนี้ นี่ดูเขียวนำสุดมันก็เลยได้น้อยสุด เข้าใจปะนี่ขาวอันดับสองฟ้าอันดับสามส้มอันดับสี่ม่วงอันดับห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้ตรงเนี้ย
อ๋อ
มันก็เป็นแต้มต่ออ่ะ เหมือนให้จูงใจคนให้อยากเข้าไปเล่นสีนั้นน่ะ แต่ถามว่าสีม่วงมาตีอะไรไหมก็ไม่ค่อย สีม่วงอ่ะน้อย สีม่วงน้อยมากเนี่ย
อยู่ทำไมตาเจดเล่นสีม่วง
ตาเจดคิดว่ามันมันเยอะไง แต่ไม่เห็นตาเจดไปตีธงสักอย่างแล้วจะได้อะไรถามแค่นี้เออเข้าใจปะ
ไม่เห็นเห็นเห็นไปเล่นอยู่นะเมื่อกี้ขึ้นไปห้องบนเห็นไปเล่นอยู่นะเห็นไปแก๊สไปแก๊สแล้วก็ไปเล่นกับเขาไปแก๊สอะไรอย่างเงี้ย
น้อย เล่นอยู่กระจึงหนึ่ง เล่นอยู่กระจึงหนึ่งอุ้ยไม่ได้อะไรหรอก มันต้องไปเล่นแบบไหลไปเรื่อยอะ แล้วแมปมันเพิ่มเยอะมาก
ใช่ต้องไปเล่นแบบแดง
แมปแดงนี่แบบไอไอเซาแบนดิตเนาะ มัน reset ธงดำอ่ะ
ใช่ใช่ต้อง
reset ตรงโซนธงดำอ่ะ map แดงอ่ะ
เออมันมีมันมีธงคาริออนแล้วนี่ใช่ไหม
แล้วก็เราไปตี ใช่ สนุกจะตายตอนนี้มันมาก บอกเลยพลาดอะไรไป
ถ้าคุมคาริออนนี่มันก็ดีอยู่นะ
ก็แล้วแต่คนจะเล่นแล้วเหรียญธงคาริออนก็แลกเหรียญทุกสีได้
คูลดาวน์สกิลแรก แป๊บเดียว เหรอ
อืม แต่ว่าธงดำกับธงดำตีกันเองได้ด้วย
คาริออนน่ะเหรอ
ใช่ หลายอย่าง สนุกดี แล้วก็ไปเล่นคนเดียวไปแจมชาวบ้านชาวช่องไปทั่วได้หมดเลยทำแล้วแต่เราจะเล่นเลย สนุกมาก อยู่ที่เราเลย
ทำสวนหนึ่ง เตอจะปิดแล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
อีกอีกนาทีเดียว
ทำยัง ทำยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เยอะจัด
ทำไมต้นไม้เยอะจัง
บ้านรก ไม่ใช่บ้านตัวเองด้วย
นี่ปรับอันต้าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เล่นอันต้าตลอดนะ ไปซีซีไปอะไรอย่างเงี้ยอันต้าตลอดเลย เล่นโน้ตบุ๊กด้วย โน้ตบุ๊กแล้วเล่นแบบอันต้า
โห
แต่ก็เล่นได้เออ
สิ่งแวดล้อมคือแบบ สวยเลยอ่ะ
เออ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเล่นได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สเปคเอดีหรือเปล่า
ก็ประมาณนึง เครื่องนี้มันสี่หมื่นกว่าเองของ
สเปคคอม
เอ็ม เอส ไอ อ่ะ
อืม
อะไรเบอร์นะ
อิงจัดมาหมื่นกว่ากว่า
อืม อันนี้สี่หมื่นเราทำงานด้วยไง กราฟิกอะไรด้วย การ์ดจอก็ได้ประมาณนึงอยู่ แต่ก็ไม่ค่อย lag มาก แบบกระตุกเป็นช่วงๆ แต่ว่าไม่บ่อย เนี่ยมันก็ลื่นอยู่ สำหรับเราเราว่ามันลื่น โอ้ยสี่สิบวิอ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บอันนี้ เซิร์ฟจะปิดแล้ว